วิธีเพิ่มความเย็นให้กระติกน้ำเด้อพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้ครับผม เปิดฝานี้ออกครับ ดึงงัดตัวนี้ออกเลยครับ นี่ ดึงออกเลยพี่น้อง ดึงออกแบบนี้เลยครับผม ตัวนี้กับส่วนตัวนี้ครับ บัดนี้ตัวซอย เอาฟอยล์ห่ออาหารเฮาครับพี่น้อง เอามาห่อตัวนี้ครับ นี่ครับ เทปพันสายไฟติดไว้เลยพี่น้อง นี่เลย อันนี้เฮาก็ม้วนฟอยล์มาเลยครับ วิธีนี้บอกเลยครับพี่น้อง เก็บความเย็นได้ดีเลยครับ นี่เลยครับ ตรงดากนี่ก็เอามาใส่คือกันครับพี่น้อง เอามาปิดแบบนี้เลยครับผม พับลงไปเลย นี่เลยครับผม เก็บความเย็นได้อย่างดีครับพี่น้อง ยังบ่แล้วครับผม ส่วนฝานี่ก็เฮ็ดคือกันครับ ส่วนฝานี่ใส่กรรไกรงัดออกแบบนี้เลยพี่น้อง นี่เลย ก็จะมีแต่โฟมครับ แบบนี้ครับ ส่วนโฟมนี่สิมาห่อคือกันครับ พับเลยบัดนี้พี่น้อง แบบนี้ครับ ใส่เข้าไปเลยครับผม ดันเข้าไปเลยครับพี่น้อง